ในวันนี้ภายใต้หัวข้อ
오늘 여러분과 더불어서
พระเจ้าพระมารดา
성경의 진리 어머니 하나님이라는 주제를 가지고
สัจธรรมในพระคัมภีร์ ขอให้เรามาใช้เวลาศึกษาพระ วจนะของพระเจ้าด้วยกัน
하나님 말씀 상고해보는 시간 갖도록 하겠습니다.
ในตอนท้ายของพระคัมภีร์ทั้ง 66 เล่ม
성경 66권의 끝부분에
พระเจ้าพระบิดาและพระเจ้า พระมารดา
아버지 하나님, 어머니 하나님께서 등장하셔서
ทรงปรากฏ และตรัสว่า ผู้ใดกระหาย
누구든지 목마르거든
จงมารับน้ำแห่งชีวิตเถิด
내게로 와서 마시라,
พระเจ้าทรงสำแดงฉากนี้
이렇게 말씀하신 대목을
แก่มนุษยชาติ โดยผ่านนิมิตที่ทรง
사도 요한의 그 계시 가운데
เผยให้อัครทูตยอห์นได้เห็น
하나님께서는 또 보여주신 가운데 있습니다.
พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ
이는 다시 말해서
เราสามารถสรุปได้ว่า
인류의 삶의
พระเจ้าทรงสำแดงจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิตมนุษย์แก่เราครับ
최종 목표가 무엇인지를 알려주신 내용이라고 볼 수 있겠습니다. 그럼 인류가 가장 바라는 행복하고
การเดินทาง เพื่อค้นหาความสุข และปีติยินดี ที่มนุษยชาติปรารถนามาก
또 기쁨이 넘치는
ที่สุดนั้น
그런 삶을
บาง ครั้ง
찾아가는 그 과정은
อาจไร้ประโยชน์และเจ็บปวด
때로는
และบางครั้งก็นำเราไปสู่ความกระหาย
허무하고 고통스럽고 이러한 목마름의 과정이
มวลมนุษยชาติต้องประสบกับเหตุการณ์เหล่านี้ครับ
누구에게나 있게끔 될 수밖에 없습니다. 물론 영적으로
ไม่ต้องสงสัยเลยว่าใน ทางฝ่ายจิต
하나님의 진리의 말씀을 듣지 못한
วิญญาณ ความกระหายนี้ส่วนใหญ่มาจากการไม่ได้ยินพระวจนะแห่ง
그러한 목마름도 그 속에 상당 부분 차지한다고 볼 수 있겠습니다.
สัจธรรมของพระเจ้า ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงประทานวิธีแก้ปัญหาใดแก่มนุษยชาติครับ
그래서 하나님께서 내려주신 답이 무엇이었습니까?
คือการแสวงหาพระวิญญาณและเจ้าสาวมิใช่หรือครับ
성령과 신부를 찾으라는 것 아니겠습니까?
นี่จึงเป็นเหตุผลที่ในวิวรณ์บทที่ 22 ข้อที่ 17 มีกล่าวว่า
그래서 계시록 22장 17절에도
พระวิญญาณและเจ้าสาวตรัสว่า
성령과 신부께서
เชิญมาเถิด
다 내게로 오라. 그 어두움에서
ผมเชื่อว่าเมื่อบรรดาบุตรของซิโยน
시온의 자녀들이
ผู้อยู่ในความมืดถูกค้นพบแล้ว
다 찾아지게 된다면
พระเจ้าจะทรง เปิดหนทางอันรุ่งโรจน์
영원한 천국 고향으로 다 돌아갈 수 있는
ที่นำเราไปสู่บ้านเกิด
영광의 그 길을
คือแผ่นดินสวรรค์ให้แก่เรา
활짝 또 열어주시리라 믿습니다.
ด้วยความหวังใจเช่น
그러한 소망을 가지고
นี้ เราทุกคนต้องพยายามยืนหยัดอย่าง
이 믿음 가운데
มั่นคงในสัจธรรม
거할 수 있는
นี้
우리 모두가 되어야 되겠고요. 이 아버지를 찾고 어머니를 찾는 것이
เราควร ตระหนักว่าการ ได้พบพระบิดาและพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์เป็นจุดหมายปลายทางของชีวิตมนุษย์
인류의 그 삶의 종착역이구나. 각양각색의 어떤 직업에도 종사해야 되고
มีงานและอาชีพหลากหลายประเภท
또
มีวิชาการที่ต้องเรียนรู้
학문도 닦아야 되고 여러 가지 어떤 삶의
และมี วิถีชีวิตต่างๆ
과정들이 다 있겠습니다만 끝에는 아버지를 찾고
แต่ในบั้นปลายเมื่อเราพบพระ
어머니를 찾았을 때
บิดา และพระมารดาแล้ว
목마른 자들
พระองค์จะทรงเทน้ำแห่งชีวิตแก่เราอย่างไม่มีสิ้น
한없이 생명수를
สุด
부어주실 것이고
และดับความกระหายของพวกเรา
이제까지 고단한 삶에 지쳐서 허덕이고 원치 않는 어떤
ถึง แม้ว่า
삶의 시간을 살아왔다 하더라도
เราอาจจะ เหน็ดเหนื่อย จากการใช้ชีวิตที่ยากลำบาก
이 안식일을 통해서
และต้องดิ้นรนกับชีวิตที่เราไม่พึงประสงค์
우리 모두가 하나님의 은혜 가운데
แต่ขอให้พวกเรา
안식을 누리실 수 있는
ได้รับความสุข
이 복된 시간이 다 되었으면 좋겠습니다.
ในพระคุณของ พระเจ้า และพักผ่อนในวันสะบาโตที่ศักดิ์สิทธิ์นี้
많은 교회들이 오직 아버지 하나님만
จนถึงตอนนี้คริส ตจักรมากมายยังคงยืนกรานว่า
존재한다는 그런 주장을 지금까지
พระเจ้าพระบิดาเท่านั้นที่ทรงดำรง
그렇게
อยู่
펼치고 있습니다. 그러나
อย่างไรก็ดีพระคัมภีร์ที่ถูกเขียนขึ้นโดยบรรดาผู้เผยพระวจนะ
우리 하나님의 성령의 감동함을 입은 선지자들이 기록한
ผู้ได้รับการดลใจ
이 성경 속에는
จากพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพยานถึงพระ
아버지 하나님과 어머니 하나님이
บิดา และพระมารดาอย่างชัดเจน
고스란히 등장하고 있지 않습니까?
มิใช่หรือครับ
네.
พระทัยของ พระเจ้าถูกบรรจุอยู่ในพระ
하나님의 뜻이 이 속에 다 녹아 있고
คัมภีร์อย่างสมบูรณ์
담겨 있습니다.
การที่ไม่รู้จักพระเจ้าพระมารดานั้นไม่ใช่
어머니 하나님을
พระทัยของพระเจ้าครับ
모른다는 것은 아버지의 뜻이 아닙니다. 그렇다면 먼저
อันดับแรกขอให้เรามาดูคำสั่งสอนเกี่ยวกับ
이 지구의 영적 상태에 대해서 알려주신 이사야 60장 1절의 가르침을 함께 보겠습니다.
สภาพฝ่ายวิญญาณของแผ่นดินโลก ที่เขียนไว้ ในอิสยาห์บท ที่ 60 ข้อที่ 1 ด้วยกัน บทที่ 60 ข้อที่ 1
60장 1절의 말씀 보시면 일어나라
จงลุก ขึ้นฉายแสง
빛을 발하라.
เพราะว่าความ
이는 네 빛이 이르렀고
สว่างของเจ้ามาแล้ว และพระสิริของพระเจ้าขึ้นมาเหนือเจ้า
여호와의 영광이 네 위에 임하였음이라.
เพราะว่าดูเถิด ความมืดจะคลุมแผ่นดินโลก
보라,
แผ่นดินโลกหมาย
어두움이
ถึงทั่วทั้งโลก
땅을 덮을 것이며,
ใช่ไหมครับ
여기서 땅은
โลกถูก ปกคลุมด้วยความมืดครับ
지구를 얘기하는 것이죠. 예,
และความมืด ทึบ
어두움이 이 지구 전체를 다 덮고 있고 캄캄함이 만민을 가리운다고 했습니다.
คลุมชนชาติทั้งหลาย
자, 어두움이
ความมืดคลุมแผ่นดินโลกก็ทำให้เราไม่สามารถ
땅을 덮었는데
แยกแยะด้านหน้าด้านหลัง
그것만 해도 앞뒤
และไม่ทราบว่า
좌우를 분별할 수가 없는데
ข้างไหนมือขวา
그 위에
ข้างไหนมือซ้าย
캄캄함이 만민을
ยิ่งกว่านั้น
다 가린다고 했습니다.
ความมืดทึบคลุมชนชาติทั้งหลายอีกด้วย
만민을 가리는데 눈도 가리죠.
มันปิดตา ปิดหู และปิดใจของชนชาติทั้งหลาย
귀도 가리죠.
ครับ
마음도 가리죠.
ทางเดียวที่จะหลุดพ้นจากความมืดนี้ได้ก็คือ
그렇다면 그 어두움과 캄캄함을
การที่พระเจ้าพระ วิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสด็จมาในสมัยพระวิญญาณบริสุทธิ์
벗겨낼 수 있는 유일한 그 돌파구는 성령시대 성령 하나님께서 오셔야지만 됩니다.
เพราะอะไร ครับเพราะพระคัมภีร์กล่าวว่า
이유는 뭐냐 하면
พระเจ้าทรงเป็นอะไรครับ
하나님은 무엇이기 때문이라고요?
พระเจ้าทรงเป็นความสว่างครับ
빛이시기 때문입니다.
ขอให้เรามาดู 1 ยอห์นบทที่
요한일서 1장
1 ข้อที่ 5 ด้วย
5절의 말씀 함께 보겠습니다.
กัน ในบทที่ 1 ข้อที่ 5 มี เขียนไว้ว่า
1장 5절의 말씀 보시면 우리가 저에게서 듣고
นี่เป็น ข้อความที่เราได้ยินจาก พระองค์
너희에게 전한 소식이 이것이니
และ บอกแก่ท่านทั้งหลาย
곧
คือว่า
하나님은
พระเจ้าทรงเป็นอะไรครับ
뭐라고요? 빛이시라.
พระเจ้าทรงเป็นความสว่าง
그에게는 어두움이
และความมืดในพระองค์ไม่มีเลย
조금도 없으시니라 하고 했습니다.
เมื่อพระเจ้าเสด็จมาเท่านั้น
하나님이 오셔야지만
ทุกสิ่งจะถูก เปิดเผย
모든 것이 해결이 되지, 인생으로서
ไม่ว่านักปราชญ์จะมีความสามารถมากเพียงใด
아무리 유능하다고 하는 학자라도
หรือแม้มีผู้ใดอ่านพระคัมภีร์หลายสิบ
또 성경을
หรือหลายร้อยรอบ
수십 번 수백 번을 본 사람이라 할지라도
แล้วก็ตาม พวกเขาก็ไม่มีวันที่จะขจัด
결단코
หรือขับไล่ความมืดมิดได้เลย
그 어두움을 벗겨낼 수 없고 캄캄함을
พระเจ้า เท่านั้น
물리칠 수가 없는 것입니다.
สามารถกระทำการนี้ได้
오직 하나님이셔야만 됩니다.
นี่จึงเป็นเหตุผลที่ในวิวรณ์บทที่ 5 มีเขียนไว้ว่า
그래서 요한계시록 5장에는
เฉพาะเมื่อเชื้อสายของดาวิด
다윗의 뿌리이신
พระคริสต์ครั้งที่สองเสด็จมา
재림 그리스도께서 오셔야지만
สัจธรรมที่ซ่อนอยู่ในพระคัมภีร์
감춰져 있던
จึงจะเป็นอย่างไรครับ
이 성경이 어떻게 된다고요?
พระคัมภีร์แจ้งให้เราทราบ
완전히 다
ว่า
열릴 수 있는 이치가
เมื่อนั้นเอง สัจธรรม ทั้งปวงจะถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์
바로 이러한 이유 때문이라고 이렇게 성경은 알려주고 있습니다.
ครับ
하나님이 아니 계신 곳은
สถานที่ที่พระเจ้ามิทรงสถิตอยู่นั้น
다 캄캄함입니다.
ก็มีแต่ความมืดเท่านั้น
하나님이 계셔야 그 세계가
เมื่อพระเจ้าทรงประทับอยู่เท่านั้น โลกแห่งนั้นจึงจะสามารถกลายเป็นโลกแห่งความ
빛의 세계가 되지, 하나님이 아니 계시는 곳은
สว่างได้
절대
ความสว่างไม่สามารถ
빛이 존재할 수가 없습니다.
ดำรงอยู่ได้โดยปราศจากพระเจ้า
하나님이 오셔야 됩니다.
ดังนั้นพระเจ้าจึงต้องเสด็จมา
자, 그런데 오늘날 세상 교회에서는
อย่างไรก็ดีทุกวันนี้คริสตจักรต่างๆในโลก
아버지 하나님만 이해를 하고 있습니다.
ยอมรับพระเจ้าพระบิดาเท่านั้น
그 이유는 뭐냐 하면 요한계시록 13장에 보면
เหตุผลมีอยู่ในวิวรณ์บทที่ 13 ซึ่งกล่าวว่า
사단이 모든
ซาตานได้ให้เกียรติ
능력과
และฤทธิ์อำนาจอันยิ่งใหญ่แก่สัตว์ร้ายนั้น
영광과 권세를 짐승에게 주더라.
ขอให้เรามา ทำความเข้าใจ
사단에 대한 내용을 우리가
เกี่ยวกับซาตานอย่างละเอียดถี่ถ้วน
잘 이해를 해보면요, 사단은 하나님께서
มีพระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่พระเจ้าทรง
어떤
สำแดงให้เราเห็นถึงคุณลักษณะของซาตาน
성질을 가지고 존재하게 됐는가를
ตั้งแต่เริ่ม ต้น
알려주신 대목이 있습니다.
ปฐมกาลบทที่
창세기 3장 15절에 보면
3 ข้อที่ 15 กล่าวว่า หลังจากที่อา
아담 하와가 선악과를 따먹고 난 이후에
ดัมและเอวา กินผลของต้นไม้แห่งความสำนึกในความดี
하나님께서 그 선악과 먹은 죄에 대해서
และความชั่ว พระเจ้าทรงซักถามพวกเขาถึงความบาปในการกินผลของต้นไม้นั้น
추궁을 하실 때 사단에게 왜
พระองค์ทูลถาม ซาตานว่า
너가 그렇게 미혹을 했느냐
เหตุใดเจ้าจึงล่อลวงเขาทั้งหลาย
하시면서
และ ทรงลงโทษมัน
징벌을 내리시는 장면이 나옵니다.
ในเวลานั้นพระองค์ทรงตรัส
그 사단에 대해서 뭐라고 했습니까?
ว่าอะไรแก่ซาตานครับ
내가 너로
ตรัสว่าเราจะให้เจ้ากับหญิงนี้
여자와
เป็นศัตรูกัน
뭐가 되게 한다고요?
จากมุมมอง ของซาตานมันจึงไม่พอใจกับการ
그러니까 사단의 입장에서는 여자의 등장에 대해서
ปรากฏของหญิงนั้นเลย
절대 기쁘지가 않습니다.
นี่จึงเป็นเหตุผลที่มันยืนยันอยู่เสมอว่า
그러니 항상 어머니 하나님은
ไม่มีพระเจ้าพระมารดา
없다,
และ ปฏิเสธการดำรงอยู่ของพระเจ้าพระมารดา
존재하지 않는다 하고 있는 것입니다. 우리 한번 창세기
ขอให้เรามาพิจารณาฉากนี้โดยผ่านปฐมกาลบทที่
3장에서 그 장면을 잠시 한번 보도록 하겠습니다.
3 ด้วยกันครับ
하나님은 빛이시기 때문에
ครั้นพระเจ้าทรงเป็นความสว่าง
아버지의 빛이 등장하고
ซาตานจึงไม่สามารถใช้อำนาจของมันได้อีกต่อไป
어머니의 빛까지 나타나 버리면
หากทั้งความสว่างของพระ บิดา
사단은 이제 더 이상
และความสว่างของพระมารดาได้ถูกเปิดเผย
자기의 어떤 힘을 발산할 수가 없습니다. 창세기 3장 13절 잠깐 봅시다.
ให้เรามาดูปฐมกาล บทที่ 3 ข้อที่ 13 ด้วยกัน พระเจ้า ตรัสถามหญิงว่า
여호와 하나님이 여자에게 이르시되
เจ้าทำอะไรไป ห
너가 어찌하여 이렇게 하였느냐?
ญิงนั้นทูลว่า งูล่อลวงข้า พระองค์
여자가 가로되
ข้า พระองค์จึงได้รับ
뱀이 나를 꾀물어 내가 먹었나이다.
ประทาน ข้อที่ 14
14절입니다. 여호와 하나님이 뱀에게 이르시되
พระเจ้าจึงตรัสแก่งูว่า
네가
เพราะเหตุที่เจ้าทำเช่นนี้
이렇게 하였으니 네가 모든 육축과
เจ้าจะ ต้องถูกสาปแช่งมากกว่า สัตว์ใช้งาน
들의 모든 짐승보다
และสัตว์ป่าทั้งปวง
더욱 저주를 받아
จะต้องเลื้อยไปด้วย ท้อง
배로 다니고
จะต้องกินผงคลี ดินจนตลอดชีวิต
종신토록 흙을 먹을지니라.
และพระเจ้าทรง ทำให้งูเป็นอะไรครับ
내가 너로, 하나님께서 뱀으로
เราจะให้ เจ้ากับหญิงนี้เป็นศัตรูกัน
뭐가 되게 한다고요? 여자와
คำพยากรณ์นี้ได้ ถูกประทับตราไป
원수가 되게 하고 라고 하는
แล้ว นี่คือชะตากรรมของซาตานครับ
이 예언은
ต่อ ให้มันพยายามมาก
도장이 찍혀 있기 때문에 이건
เพียงใด ก็มิอาจหนีพ้นได้
비켜갈래야 비켜갈 수 없는 사단의 운명입니다.
เราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็น ศัตรูกัน
내가 너로 원수가 되게 하고
ทั้งพงศ์พันธุ์ของเจ้า
너의 후손도
และพงศ์พันธุ์ของเขาด้วย
여자의 후손과 어떻게 된다고요?
พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เฉพาะพงศ์พันธุ์ของนางที่เหลืออยู่เท่านั้น
그러니까 여자의 후손만이,
ที่สามารถต่อสู้กับมารซาตานได้
여자의 그 남은 자손들만이 사단 마귀를 대적할 수가 있습니다.
เราจะให้เจ้า กับหญิงนี้เป็นศัตรูกัน ทั้งพงศ์ พันธุ์ของเจ้า
내가 너로 여자와 원수가 되게 하고
และพงศ์ พันธุ์ของเขาด้วย พงศ์พันธุ์ของหญิง
너의 후손도 여자의 후손과 원수가 되게 하리니
จะทำอะไรครับ จะทำให้หัวของเจ้าแหลก
여자의 후손은 어떻게 한다고요?
หัวของงูแหลก
네 머리를 상하게 할 것이니.
นี่ก็หมายถึงความตายของงูครับ
결국 뱀이 머리를 다쳐버리게 되면 이건
พงศ์พันธุ์ของหญิงจะทำให้หัวของเจ้าแหลก
다시 말해서 죽음을 의미하는 것입니다.
และเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของเขา ฟกช้ำ
여자의 후손은 네 머리를 상하게 할 것이요 너는 그의 팔꿈치를
ในการสู้รบฝ่ายจิต วิญญาณ ครั้งใหญ่นี้
상하게 할 것이다.
บรรดาพงศ์พันธุ์ของหญิง
여자의 후손도
ก็จะได้รับความเสียหาย
어느 정도
และต้องเผชิญกับ ความยากลำบากเช่น
데미지를 입는
กัน
어려움을 겪는 영적인
เพื่อให้เรา เข้าใจและตระหนักถึงเรื่องนี้
대적이고 싸움입니다.
เราต้องไม่ เพียงแต่รู้จักพระเจ้าพระบิดาเท่านั้น
이걸 우리가 이해하고
แต่ต้องรู้จักพระเจ้าพระมารดาด้วยครับ
깨우치려면 아버지 하나님뿐만 아니라 누구도요?
ผู้หญิงที่มีกล่าวไว้ในที่นี้หมายถึงใครครับ
어머니 하나님을 이해해야 되겠습니다.
ขอให้เรามาค้นหาคำตอบผ่านพระคัมภีร์ด้วย
여기서 지금 말하는
กัน
여자는 누구를 가리킵니까? 잠깐 한번
ปฐมกาลบทที่ 3 ข้อที่
보고 넘어갑니다.
20
창세기 3장 20절.
ชายนั้นเรียกภรรยาของตนว่าเอวาเพราะนางเป็นมารดาของปวงชนที่มีชีวิต
아담이 그 아내를 하와라 이름하였으니 그는 모든 산자의
เอวา เป็นมารดาของปวงชนที่มีชีวิตครับ
어미가 됨이니라. 즉 산자의 어머니가 되었더라 하고
เความหมายของชื่อเอ
하와는
วา
단하주를 보면 뭐라고 되어 있죠?
ตาม เชิงอรรถ
그
คืออะไรครับ
이름에 가지고 있는 의미,
มีความหมายว่ามีชีวิตอยู่
생명이죠.
เพราะฉะนั้นเอวาจึงเป็นแหล่งกำเนิดของชีวิตครับ
하와의 존재는 이 생명의 원천입니다.
ลองคิดไตร่ตรองถึงชีวิตดูนะครับ มีเพียงพระเจ้าเท่านั้น
생명은 하나님을 가리켜서
ที่สามารถถูกเรียกได้ว่าเป็นชีวิต
생명이라고 표현하지
สิ่งมีชีวิตที่ต้องตาย
죽을 수 있는 어떤 그런 존재를
จะถูกเรียกว่าชีวิต
생명이라고 말하지 않습니다.
ไม่ได้
생명의 원천이 바로
เนื่องจากผู้หญิงเป็นแหล่งกำเนิดของ
이 여자이기 때문에
ชีวิต ซาตานจึงทำสงครามฝ่ายจิตวิญญาณกับผู้หญิงมาเป็นเวลาหลายศตวรรษ
이 여자와 더불어서 사단은 수세기 동안 영적인
ซาตานตระหนักดีว่าการปรากฏตัวของหญิงนั้นหมายถึงความพ่ายแพ้ของตน
전투를 벌입니다. 그러니까 사단의 입장에서는 이 여인의 등장은
นั่นก็เพราะว่าพระเจ้าทรงพยากรณ์ถึงเรื่องนี้
자기의 패배를 의미한다는 것을 분명히 알고 있습니다.
และทรงประทานชะตากรรมนี้แก่มันไว้ล่วงหน้าครับ
하나님께서 미리 예언해 놓으셨고 미리 이런 운명을 그에게 주었기 때문에
ด้วยเหตุนี้ ซาตานจึงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อกีดกันผู้คน
그래서
ไม่ให้รู้จัก สัจธรรมนี้
사람들이 알지 못하고
และไม่ให้ผู้หญิงปรากฏตัว
출현하지 못하도록 온갖 노력을 다하죠.
หนึ่งในกล อุบายของมันคือ มันล่อลวง
그 중에 하나가
และนำ มนุษยชาติไปสู่แนวคิดที่ว่าไม่มีพระเจ้าพระมาร
어머니 하나님이 없다,
ดา พ
없다는 어떤 쪽으로
ระมารดามิทรงดำรงอยู่จริง
인류를 미혹하고
อย่างไรก็ดี
인도하고 있습니다만,
ตามบันทึกของเศคาริ ยาบทที่ 14 แล้ว
그러나 스가랴 14장에 보면
ในวันนั้น
그날의 생수가
น้ำพุจะไหลออกจากที่ไหนครับ
어디에서 솟아난다고 했습니까?
ไหลออกมาจากเยรูซาเล็ม
예루살렘.
แล้วเยรูซาเล็มคือใคร
예루살렘은 위에 있는 예루살렘은 자유자니 누구라고요?
เยรูซาเล็มซึ่งอยู่เบื้องบนนั้นเป็นไทย เป็นใครครับ มารดาของเราทั้งหลาย ซาตานเก ลียดการปรากฏของ
등장하는 걸
พระมารดามากที่สุดครับ
가장 싫어하는 존재가
ด้วยเหตุนี้มันจึงทำให้แผ่นดิน
사단입니다.
โลกกลายเป็นอะไร
그래서 알까 싫어서
ในทางฝ่ายจิตวิญญาณ
온 지구를
เพื่อขัดขวางไม่ให้
영적으로
ใครรู้จักพระองค์ครับ
뭘로 만들어 놨습니까?
มันทำให้โลกนี้
암흑 천지로 만들어 놨습니다.
กลายเป็นโลกแห่งความมืดมิด
이사야 60장에 나오시는 말씀처럼
ดังที่มีเขียนไว้ ในอิสยาห์บทที่ 60 เนื่องจากความมืดคลุมทั่วทั้งแผ่นดินโลก
어두움이 온 지구를 다 덮고요,
และความมืดทึบ
캄캄함이
คลุมชนชาติทั้งหลาย
만민을 가리고 있는
พระบิดาผู้ทรงเป็นความ
이런 상황이기 때문에
สว่าง จึงจำเป็นที่จะต้องเสด็จ
빛 대신
มา
아버지 하나님이 오셔야 돼요.
และพระมารดาผู้ทรงเป็นความสว่าง
빛 대신
ก็ต้องปรากฏด้วยเช่นกัน
어머니 하나님이 오셔야지만 되는 것입니다. 그 중에서도
เหนือสิ่งอื่นใด
사단은
ซาตานรู้ดีกว่าใคร
어머니 하나님의 출현이 있게 된다면
ๆว่า เมื่อพระเจ้าพระมารดาทรงปรากฏ
자기는 이제
หัวของมันจะต้องถูกทำลายจนแหลก
머리가 상하게 될 것이라는 것
อย่างหลีกเลี่ยงไม่ ได้
누구보다 잘 알고 있습니다. 다시 말해서
พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ
사단의 어떤
ความพินาศของมันกำลังใกล้เข้ามา
멸망이 임박했다는 이와 같은 사실을 너무나도 잘 알고 있기 때문에
ซาตานทราบดีถึงเรื่อง นี้
어머니 하나님에 대한 이 진리가,
มันจึงไม่ต้องการให้สัจธรรมเรื่องพระเจ้าพระมารดาถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก
이 지식이 온 세상에 퍼지는 것 절대 원치 않습니다.
ถึงกระนั้นบรรดาบุตรแห่งสวรรค์อย่างเราควรทำอย่างไร
그러나 우리 하늘 자녀들은 이사야 62장의 말씀과 같이
ครับ ดังที่มีเขียนไว้ในอิสยาห์บทที่ 62 เราไม่ควรนิ่งเงียบ
예루살렘이 온 세상에서 칭송과
แต่เราควรประกาศ
명성을 얻도록
สัจธรรมนี้อย่างกล้าหาญจนกว่าเยรูซาเล็ม
어떻게 하라고요? 잠잠하지 말고
จะได้รับคำสรรเสริญจากทั่วโลก
외치라고 하지 않았습니까?
ขอให้เรามาดูอิสยาห์บทที่ 62 ข้อที่
이사야 62장 6절의 말씀,
6 ด้วยกัน บทที่ 62 ข้อที่ 6 ครับ โอ เยรูซาเล็มเอ๋ย
62장 6절의 말씀 보시면
บนกำแพงของเจ้า เราได้วางยามไว้
예루살렘이여 내가 너희의 성벽 위에 파수꾼을 세우고
ตลอดกลาง วันและตลอดกลางคืน เขาทั้งหลายจะไม่ระงับเสียงเลย
그들로 종일 종야에
เจ้าทั้งหลายผู้ที่คอยฟื้นความ ทรงจำของพระเจ้า
잠잠치 않게 하였느니라.
ไม่ต้องหยุดพัก
너희 여호와로 기억하시게 하는 자들아
และอย่าให้พระองค์หยุดพัก จนกว่าพระองค์จะสถาปนา
너희는 쉬지 말며
พ ระเจ้าสถาปนาอะไรครับ
또 여호와께서
เยรูซาเล็มครับ
누구를요? 예루살렘.
ตามหนังสือกาลาเทียเยรูซาเล็มคือใคร
예루살렘 누구라고 갈라디아서에 되어 있죠?
ครับ
어머니 하나님 의 존재를 우리 자녀들에게 알 려주신 이는
เช่นนี้พระเจ้าพระบิดา ทรงสำแดงการดำรงอยู่ของพระเจ้าพระมารดา
아버지 하나님 이십니다.
แก่บรรดาบุตรของพระองค์
하와의 존재를
ใครกันครับที่เปิดเผยการดำรงอยู่ของเอวาแก่มวลมนุษยชาติ
인류 에게 나타 내고 그 이 름까지 선 포한 이가 누굽 니까?
และแม้กระทั่งประกาศชื่อของนาง
하와의 남편인 아담이 었 습니다.
คืออาดัมสามีของเอวาครับ ในทำนองเดียวกัน
마찬가지로 이사야 62장에서도
อิสยาห์บทที่ 62 กล่าวว่า
하나님께서
ขออย่าให้พระองค์ทรงหยุดพัก
예루살렘을
จนกว่าพระองค์จะทรงสถาปนาเยรูซาเล็มขึ้น
세우시고 나타내시고
และทรงยกย่องให้เป็นที่สรรเสริญของแผ่นดินโลก
세상에서 찬송을 받게 하시기까지 그로 쉬지 못하시게 하라 하고 했습니다.
บรรดาบุตรแห่งสวรรค์ต้อง ปฏิบัติภารกิจนี้อย่างขยันขันแข็ง
우리 하늘 자녀들은 이 일을 열심히 해야 됩니다.
ยิ่งเราพยายามและทำงานหนัก อย่างจริงจัง
열심히 함으로 말미암아
ซาตานก็ค่อยๆสูญเสียพลังฝ่ายวิญญาณ
사단은 보이지 않는 가운데서
ในโลกที่ไม่ประจักษ์ แก่ตา
자꾸만 영적인 힘을
มากยิ่งขึ้น เท่านั้น
잃어가고 있습니다.
นี่มิใช่หรือครับ
그래서 전 세계 모든 사람들이
คือเหตุผลที่ผู้คนทั่วโลกมี ความเข้าใจที่ถูกต้อง
아버지에 대한 영광도 어머니에 대한 영광도
เกี่ยวกับพระ สิริของพระเจ้าพระบิดา
올바르게 지금 바라보고
และพระเจ้าพระมารดา และหลั่งไหลกลับมา
진리의 빛 가운데로 자꾸 이렇게
สู่ความสว่างแห่งสัจธรรม
돌아오고 있는 것 아니겠습니까?
เมื่ออยู่ในความมืดมิด พวกเขาก็ไม่สามารถแยกแยะได้
어두우면
ว่า
앞뒤 분별을 못하기 때문에 찾아오지를 못합니다.
ทางไหนเป็นข้างหน้า และทางไหนเป็นข้างหลัง
성령과 신부에게
แม้เราจะบอกให้พวกเขามา สู่พระวิญญาณและเจ้า
오라고 해도 올 수가 없습니다.
สาวพวกเขาก็มาไม่ได้
우리 요한계시록 22장
ขอให้เรามาดูวิวรณ์บทที่ 22 ด้วยกัน
22장 17절입니다.
บทที่ 22 ข้อที่ 17 ข้อที่ 17 กล่าวว่า
17절의 말씀 보시면
พระวิญญาณและเจ้าสาว
성령과 신부가,
พระวิญญาณคือพระเจ้าพระบิดา
즉
ตามหลักตรีเอกานุภาพ
성령은 성삼위로 본다면 아버지 하나님이시죠.
ใช่ไหมครับ แล้วเจ้าสาวของพระเจ้าพระบิดา คือใคร
아버지 하나님의 신부는 누구십니까?
ในที่นี้ พระเจ้าพระมารดา และพระเจ้าพระบิดา
아버지 하나님과
กำลังตรัสแก่มวลมนุษยชาติครับ
어머니 하나님께서 말씀하고 계십니다.
พระเจ้าพระบิดา และพระเจ้าพระมารดาตรัสว่า
아버지 하나님, 어머니 하나님께서 말씀하시기를
เชิญมาเถิด และให้ผู้ที่ได้ยินคำกล่าวว่า
오라 하시는도다.
เชิญมาเถิด
듣는 자도 오라 할 것이요,
และให้ผู้ที่กระหายเข้ามา
목마른 자도 올 것이요,
ผู้ใดมีใจ ปรารถนาก็ให้ผู้นั้นมารับน้ำแห่งชีวิต
원하는 자는 값없이 생명수를 받으라 하시더라 하고 했습니다.
โดยไม่ต้อง เสียอะไรเลย
예, 영원한 천국을 원하고
หากเราหวัง ถึงอาณาจักรสวรรค์ที่นิรันดร์
구원을 원하고
ความรอด สัจธรรม และการอภัยโทษบาป
진리를 원하고
เราก็ต้องไปหาใคร
죄사함을 원하는 이와 같은 사람들은 다
ครับ เราต้องไป สู่พระเจ้าพระบิดา
누구에게 오라고요?
และพระเจ้า พระมารดา
아버지 하나님, 어머니,
คือพระวิญญาณและเจ้าสาวครับ
성령과 신부가 계신
นี่คือสิ่งที่มนุษยชาติต้อง
그곳으로
ทำ เหนือสิ่งอื่นใด
와야 됩니다. 인류가 가장 해야 될 일이 있다면
มีสัจธรรมเรื่องต่างๆที่เราต้องศึกษา
이 일입니다.
เช่น
안식일, 유월절,
วันสะบาโตเทศกาลปัสกา 7 เทศกาลใน3 กลุ่มวาระ
3차 신계절기, 예언 공부,
คำพยากรณ์
다양한 내용이 있습니다만
และอื่นๆ แต่ทั้งหมดนี้จะนำเราไปสู่ข้อสรุปใดครับ
그 내용의 귀결점은 어딥니까?
สมมุติว่ามีบางคนไม่รู้จักพระเจ้าพระบิดา
아버지 어머니는 모르는데 안식일, 유월절은 아주 대단히
และพระเจ้าพระมารดา แต่รู้จักวันสะบาโต
잘 안다.
และเทศกาลปัสกาเป็นอย่างดี
끝내 그 사람이 아버지를 찾지 못하고
หากบุคคลผู้ นั้น
어머니를 찾지 못했다라고 한다면
ไม่พบพระ บิดาและพระมารดาในท้ายที่สุด
그 과정은
ความรู้ทั้งสิ้น นั้น
아무 의미 없는 과정이 되고 맙니다.
ก็ไร้ความหมาย
아버지를 찾아야 돼요.
เราต้องแสวงหาพระเจ้าพระบิดา
어머니를 찾아야 돼요.
และพระเจ้าพระมารดาครับ
예. 그래야만
เมื่อนั้นพระเจ้าจะทรงประทานชีวิตนิรันดร์แก่เรา
영원한 생명을 우리에게 허락하실 것이고, 그 생명을
และเมื่อเรามีชีวิต นิรันดร์
가진 존재가 될 때에
พวกเราบรรดาบุตรแห่งสวรรค์
사단의 모든
จะเป็นอิสระจากความบาป
그 죄악의 속박에서
และอำนาจของซาตานอย่างสมบูรณ์
우리 하늘 자녀들은 온전히 다
มิใช่หรือครับ
자유를 얻을 수 있는 것 아니겠습니까?
เพราะฉะนั้นความหวังเดียวสำหรับ
예. 그래서
มนุษยชาติก็คือพระมารดา
인류의 가장 큰 희망은 어머니이십니다.
คือพระเจ้าพระ บิดา
아버지 하나님, 어머니 하나님이시죠.
และพระเจ้าพระมารดาครับ
예.
น่าเศร้ามากเพียงใดครับ
인류는 이런 사실을 잘 모르고 있습니다.
ที่มนุษยชาติยังไม่รู้ความจริงนี้ นั่นก็เพราะว่าใครปิดดวงตาของพวกเขาครับ
왜냐하면 누가 눈을 감겨놨기 때문입니까?
ซาตานมารร้ายได้ปกคลุม
사단이
แผ่นดินโลกด้วยความมืดมิด
어두움으로 이 지구를 온통
และล้างสมองมนุษยชาติเป็น เวลาหลายพันปี
수천 년 동안 인류에게 세뇌를 시켜놨습니다.
ผลลัพธ์ก็คือแม้พระมารดาถูกบันทึกในพระคัมภีร์อย่างชัดเจน
그러니
แต่พวกเขาก็พูดราวกับว่าไม่มี
성경에는 기록이 다 되어 있는데도
พระเจ้าพระมารดาในพระคัมภีร์
어머니가 없는 것처럼
ใช่ไหมครับ
그렇게 얘기하고 있지 않습니까?
ขอให้เรามายืนยันด้วยกันในปฐมกาลบทที่
창세기 1장 26절
1 ข้อที่
우리 한번
26
확인해 봅시다. 창세기 1장 26절.
ปฐมกาลบทที่ 1 ข้อที่ 26 ครับ แล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์
하나님이 가라사대
ตามฉายาตามอย่างของเรา
우리의 형상을 따라. 자, 우리의 형상을 따라 하는 거 보면
พระเจ้าตรัส ถึงพระฉายาของพระองค์ นี่ก็บอกเป็นในว่า
하나님께서도 영의 세계에서는
พระองค์ก็ต้องมีพระฉายาในโลกฝ่ายวิญญาณ
어떤
ใช่หรือไม่ครับ
형상을 지니고 계시죠. 우리가 갖추고 있는
พระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างอะไร
이 형상의 모양을 따라서
ตามพระฉายาของพระเจ้าครับ
우리의 모양대로
ให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาตามอย่างของเรา
우리가 뭘 만든다고요? 사람을 만든다라고 했습니다.
ให้ครอบครองฝูงปลาในทะเล
우리가 가지고 있는 우리의 형상대로
ฝูงนกในอากาศ และฝูงสัตว์
사람을 만들고
ให้ปกครองแผ่นดินทั่วไป
그로 바다의 고기와 공중의 새와 육축과 온 땅과 땅에 기는
และสัตว์ต่างๆที่เลื้อยคลานบนแผ่น ดิน พระเจ้าจึง ทรงสร้างมนุษย์ขึ้น
모든 것을 다스리게 하자 하시고
ตามพระฉายาของพระองค์ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้น
하나님이 자기의 형상,
พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้น
하나님의 형상대로 사람을 창조하시되
และได้ทรงสร้างให้เป็นอะไรครับ
누구를 창조했다고요?
และได้ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง
남자의 형상도 창조하시고, 그럼 남자의 형상이
แล้ว ผู้ชายถูกสร้างขึ้น
누구의 형상대로
ตามพระฉายาของใครครับ
본따 만든 것입니까? 예. 또 여자의 형상 역시도
นอกจาก นี้ผู้หญิงก็ถูกสร้างขึ้นตามพระฉายาของ
누구의 형상을 본따서 만든 것이죠?
ใครครับ พระคัมภีร์บันทึกอย่างชัดเจนว่า
다 하나님의 형상을
พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายา
그대로 본떠서 만든 것이라고 했습니다.
ของพระเจ้า แล้วผลลัพธ์ที่ได้เป็นอย่างไรครับชายและหญิงก็ถูกสร้างขึ้น
근데 남자가 만들어졌고 여자가 만들어졌습니다. 그럼 만들어진
ดังนั้น เราจึงสามารถ สรุปได้ว่าชายและหญิงเป็นแบบจำลองของพระฉายาของพระเจ้า
남자와 여자는 하나님의 형상을 그대로 만든 존재라는 것입니다. 그럼 남자의
ฉายาของเพศชายถูกสร้างขึ้นโดยสะท้อนถึงพระฉายาชายของพระเจ้า
형상은 남성성을 지니신 하나님의 모습을
ในขณะที่ฉายาของเพศหญิง
그대로 본따서 만들었고,
ถูกสร้างขึ้นโดยสะท้อน ถึงพระฉายาหญิงของพระเจ้า
여자의 형상은 여성성을 지니신 하나님의 형상을 그대로 본떠서 만든 존재가 되는 것입니다.
พระเจ้าตรัสว่าอย่างไรเมื่อทรงสร้างมนุษย์ครับ
그래서 하나님께서는 사람을 창조하실 때
พระองค์เคยตรัสไหมครับว่าข้าพระเจ้าจะสร้างมนุษย์
내가 창조한다라고 말씀하신 적이 있습니까?
หรือ เราคนเดียวจะสร้างมนุษย์ พระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์
우리가 창조하자라고 했습니다.
เช่นนั้นแล้วการที่พระเจ้าทรงเรียกพระองค์เอง
그렇다면 우리라는
ว่า
하나님 안에는
เราหมายความว่าอย่างไร
아버지 하나님과 누가요?
นอกจากพระเจ้าพระบิดาแล้ว มีใครอีกครับ
어머니 하나님이 틀림없이 존재했다는 사실을
เราสามารถ ยืนยันการดำรงอยู่ของพระเจ้าพระมารดาได้อย่างชัดเจน
확인할 수 있지 않습니까? 이 남성성을 지니신 하나님을
มิใช่หรือ ครับ คริสเตียนทุกคน
모든 기독교인들이 아버지 하나님이라고 다 하지 않습니까?
เรียก พระเจ้าในพระฉายาชายว่า พระเจ้าพระบิดา ใช่ไหมครับ
예. 그럼 자연히
เช่นนั้นแล้ว ใครคือพระเจ้าผู้
우리에게
ทรงมีพระฉายาหญิง
생명과 호흡을 허락하신
ผู้ทรงประทานลมปราณแห่งชีวิตแก่ มวลมนุษยชาติ
여성성을 지니신 하나님은
คำตอบคือพระเจ้าพระมารดาอย่างไม่ต้องสงสัย
누굽니까? 당연히 어머니 하나님이시죠.
พระคัมภีร์เป็นหนังสือ
성경은
ที่
하나님의 성령의 감동함을 입은 사람들이
ผู้ได้รับ การดลใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้เขียนตามที่พระเจ้าทรง
하나님께 받아서
ตรัส
그대로 기록한 것입니다.
บาง คนกล่าวว่า
창세기, 출애굽기, 레위기, 민수기, 신명기를
หนังสือปฐมกาล อพยพ
모세가 기록했다.
เลวีนิติ กันดารวิถี
저자가 모세다.
และเฉลยธรรมบัญญัตินั้น
이렇게 하는데
ถูกเขียนโดย โมเสส
저자가 모세가 아니고
อย่างไรก็ดี ใครคือผู้เขียนที่แท้จริงครับ
누구십니까? 하나님이십니다.
คือพระเจ้าครับ พูดง่ายๆก็คือ
쉽게 표현하면
พระเจ้าทรงประทานพระวจนะนั้น
하나님이 불러주시고
และโมเสสก็แค่จดบันทึกเท่านั้น
모세는 받아서 적었을 뿐이죠.
เพราะฉะนั้นนี่จึงล้วน เป็นพระทัยของพระบิดา
이것이 바로
และพระมารดาทั้งสิ้น
아버지의 뜻이고 어머니의 뜻입니다.
ยังมีบันทึกไว้ในปฐมกาลบทที่ 3 ข้อที่
그리고 창세기 3장 15절에도
15 ด้วยว่า
내가 너로 여자와 원수가 되고
เราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นศัตรูกัน
너의 후손도 여자의 후손과
ทั้งพงพันธุ์ของเจ้า และพงพันธุ์ของเขาด้วย
원수가 되게 하리라.
พง พันธุ์ของหญิงจะทำให้หัวของเจ้าแหลก
여자의 후손은 네 머리를 상하게 할 것이요
และเจ้าจะ ทำให้ส้นเท้าของ
너는 그의 발꿈치를 상하게 할 것이다.
เขาฟกช้ำ
이렇게 기록하라고 하신 이도
ใครบอกให้โมเสส บันทึกถ้อยคำเหล่านี้
누구십니까? 다 하나님이십니다.
คือพระเจ้าครับ ดังที่เห็นในปฐมกาลบท
이처럼
ที่ 1 ใครทรงดำรง
창세기 1장을 통해서
อยู่ในแผ่นดินสวรรค์
인류 인생이 만들어지기 이전부터도
แม้ก่อนที่มนุษยชาติจะถูกสร้างขึ้นครับ
천국 나라에는 누가요? 아버지와 하나님과
เราสามารถตระหนักว่า พระบิดาและพระมารดาทรงดำรงอยู่ที่นั่น
어머니 하나님이 계셨구나. 영의 세계에서 우리가 만들어졌구나 하는 것을
เราต้องเข้าใจ ว่า เราถูกสร้างขึ้นใน
꼭 이해하셔야 되겠습니다.
โลกฝ่ายวิญญาณ
사단은
จะเกิดอะไรขึ้นกับซาตาน
여인이 등장하게 되면 그때부터는 어떻게 됩니까?
เมื่อหญิงนั้นปรากฏขึ้นครับ ทันใดนั้นมันจะต้องเผชิญกับ
자기의
ปัญหาร้ายแรง
머리가 상하게 되는
คือหัวของมันจะ แหลก
치명적인 문제가 나오니까
มันจึงล่อลวงมนุษยชาติอย่างต่อเนื่อง
계속해서
โดยกล่าวว่า
어머니 하나님은 없다, 어머니 하나님은 없다를
ไม่มีพระเจ้าพระมารดา ครั้นมันล้างสมองมนุษยชาติว่า
인류에게 세뇌시켰기 때문에 이 상태를
ไม่มีพระเจ้าพระมารดา พ
성경은
ระคัมภีร์
캄캄함에 비유했어요.
จึงเปรียบสถานการณ์นี้ด้วยคำว่า
왜냐하면
ความ มืดมิด
빛의 존재를 없애버려요.
เพราะซาตานทำให้ความสว่างหมดไป แล้วใครต้องปรากฏ
그럼 누가 등장하셔야 되느냐 하면
ครับ ใน1 ยอห์นบทที่
요한일서
1 มีเขียนไว้ว่า
1장에 하나님은 빛이시라고 하셨는데
พระเจ้าทรง เป็นความสว่าง
하나님이 등장하셔야 됩니다.
ดังนั้นพระเจ้าจึงต้องปรากฏ
어떤 하나님이요?
พระเจ้าแบบใดครับ
계시록 22장
ตามที่มีบันทึกใน วิวรณ์บทที่
17절을 보니까
22 ข้อที่ 17 พระเจ้าพระบิดา
성령이신
ผู้ทรงเป็นพระวิญญาณ
아버지 하나님과
และพระเจ้าพระมารดา
신부이신 어머니 하나님이었어요.
ผู้ทรงเป็นเจ้าสาวต้องปรากฏครับ
이 아버지 어머니 하나님의
เฉพาะเมื่อพระเจ้าพระบิดา
출현이 계셔야만, 그리고 인류가
และพระเจ้าพระมารดาทรงปรากฏ
아버지 하나님, 어머니 하나님께로
และมนุษยชาติทั้งหลายได้เข้ามาสู่พระองค์ทั้ง
온전히 그
สอง
믿음의 마음을 가지고
ด้วยความเชื่อที่สมบูรณ์เท่านั้น
나오게 될 때에
พวกเขาก็จะสามารถรับพระสัญญาแห่งสันติสุขนิรันดร์ชีวิตนิรันดร์
그들에게 영원한 평화와 영원한 생명과
การอภัยโทษบาป
영원한 죄사함과
และความหวังที่ แท้จริงในอาณาจักรสวรรค์ได้
천국에 대한 진정한 소망이
มิใช่หรือครับ
약속될 수 있지 않습니까? 네.
มนุษยชาติต้องการพระเจ้า
우리에게는
พระมารดาอย่างยิ่งครับ
어머니 하나님이 꼭 필요합니다.
เพื่อ เอาชนะกลอุบายของซาตาน
사단을 이기기 위해서도
พระเจ้าพระมารดาต้องทรงงาน
어머니 하나님의 역사하심이 계셔야 되겠고요.
ขอให้เรามาดูวิวรณ์บทที่
요한계시록
12 ด้วย กัน
12장을 한번 열어보도록 합시다.
บทที่ 12 ข้อที่ 9 พญานาคใหญ่ซึ่งเป็นงูดึกดำบรรพ์ที่เขาเรียก
12장 9절의 말씀 보시면 큰 용이 내어 쫓기니 옛뱀 곧
กันว่ามารและซาตาน
마귀라고도 하고 사단이라고도 하는
ผู้ล่อลวงมนุษย์ทั้งโลก
온 천하를
ก็ถูกผลัก ทิ้งลงไป
꿰는 자라.
พญานาค
땅으로 내어 쫓기니 그의 사자들도
และบริวารของมัน ถูกผลัก ทิ้งลงไปในแผ่นดินโลก
저와 함께 내어 쫓기니라 하고 했습니다.
งูดึกดำบรรพ์ที่เคยอยู่ในสวนเอ
바로 이 옛적
เดน
에덴 동산에 있던 그 뱀이
ได้กลายเป็นพญานาคใหญ่
큰 용이 되어서
และ ตอนนี้ มันกำลังเดินไปรอบๆเพื่อล่อลวงมนุษย์
온 천하를
ทั้งโลก
꿰기 위해서
และนำพวกเขาไปสู่ทางแห่งการทดลอง
두루 다니며
และไปสู่โลกแห่งความมืด
많은 영혼들을 미혹의 길로
เมื่อความสว่างถูก เปิดเผย
또 어두움의 세계로,
ธาตุแท้ของมันก็จะถูก เปิดเผยให้เห็นอย่างกระจ่าง
빛이 드러나 버리면 자기의 존재가 훤히 다 드러나니까
ด้วยเหตุนี้มันจึงเกลียดความ สว่าง ครับ
빛이 있는 것은 싫은 겁니다.
어떻게 하면 범죄율이
ทุกท่านทราบวิธีการลด อัตราการเกิดอาชญากรรมไหมครับ
낮아지는지 압니까, 여러분? 어두운 골목을 많이 없애야 됩니다.
เรา จำเป็นต้องกำจัดซอยเปลี่ยวและมืด
전부 곳곳에 가로등 빛을
หลายคนกล่าวว่าการติดตั้งไฟถนน
밝히고
และกล้องวงจรปิดตามสถานที่
CCTV 장착하고
ต่างๆ
이래 놓으면
จะช่วยลด อัตราการเกิดอาชญากรรมได้มาก
범죄율이 엄청 낮아진다고.
ใน ที่ที่มีแสงสว่าง
빛이 있는 곳에는 범죄율이 낮은데
อัตราการเกิดอาชญากรรมก็ต่ำแต่สถานที่ที่
빛이 없으면 어떻게 됩니까?
ไม่มีแสงสว่างล่ะครับ
그곳에는
อาชญากรรมที่ชั่วร้ายทุก
온갖 흉악한 범죄가 다 일어납니다.
อย่าง อาจเกิดขึ้นได้ ดูต่อในข้อที่ 17 ครับ
17절입니다. 용이 여자에게
พญานาคโกรธแค้นหญิงนั้น
분노하여 돌아가서
มันจึงออกไปทำสงครามกับ
그 여자의 남은 자손
พงศ์พันธุ์ของนางที่เหลืออยู่นั้น
곧
คือ ผู้ที่ประพฤติตามพระบัญญัติของพระเจ้า
하나님의 계명을 지키며 예수의 증거를 가진 자들로 더불어 싸우려고
และ ยึดถือคำพยานของพระเยซู และมันก็ได้ยืนอยู่ที่หาดทรายชายทะเล
바다 모래 위에 섰다. 여기에서
พญานาคจะต้องเผชิญกับชะตากรรมแบบไหน
용은 어떤 운명을 맞이하게 되겠습니까?
จากสงครามครั้งนี้ครับ มันจะต้องเผชิญกับชะตากรรมที่หัวของมันแหลก
머리가 상하는 운명을 맞이하게 되겠죠.
แต่พง พันธุ์ของนางที่เหลืออยู่นั้น
그런데 그 여자의 남은 자손들이
มีลักษณะพิเศษที่แตกต่างจากคริสตจักรอื่น
특징을 보니까 다른 어떤 교회들하고 다른 특징을 가지고 있습니다.
ลักษณะ พิเศษของพวกเขาคืออะไรครับ
어떤 특징을 가지고 있습니까? 하나님의 계명을
พวกเขามีลักษณะพิเศษ
열심히 잘 지키는
ที่ประพฤติตามพระบัญญัติ ของพระเจ้าด้วย
이런 특징이 그들에게는 있더라는 것입니다.
ความขยันหมั่นเพียร และความสัตย์ซื่อ
그래서
แม้ว่าวันนี้
오늘은
จะเป็นวันธรรมดาสำหรับคนฝ่ายโลกแต่วันนี้เป็นวันสะบาโตที่บริสุทธิ์และยิ่งใหญ่
세상의 평범한 하루지만 우리에게는 위대하고 거룩한
สำหรับเรามิใช่หรือครับ
안식일 아닙니까? 창조주의 권능을 기념하는
เป็นวันที่ระลึกถึงฤทธานุภาพของพระผู้ทรงสร้างครับ
창조주의 기념일입니다.
ในวันสะบาโต
이 창조주의 기념일,
นี้ซึ่งเป็นวันระลึกถึงพระผู้สร้าง
이 안식일에 나와서
เราทั้งหลาย
아버지 하나님께, 어머니 하나님께
ได้เข้ามาเฝ้าพระเจ้าพระบิดา
감사를 드리고
และพระเจ้าพระมารดา
또 찬양을 드리고
เ พื่อถวายความ ขอบพระคุณ
영광을 돌리고
การสรรเสริญ
아버지 어머니
และพระสิริ
안에 우리가 거하고 있다는 것이
เราได้รับพระพรอย่างแท้จริงที่ได้อาศัยอยู่ในพระบิดาและพระมารดา
얼마나 참 큰 축복입니까?
ในโลกฝ่ายจิตวิญญาณนั้น
영적 세계에 사단의 세력이냐
ผู้คนถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม
하나님의 세력이냐
คือผู้ที่ติดตาม ซาตาน
이걸로 지금 나눠져 있는데
และผู้ที่ติดตามพระเจ้า
결국 하나님께서는
ท้ายที่สุดแล้วพระเจ้าทรงประกาศชะตากรรมของพวกเขาว่า
그 운명을 사단은 머리를 상해서 죽임을 당하게 될 것이고
หัวของ ซาตานจะแหลก และมันจะถูกพินาศไป
여인의 남은 자손들은
ขณะที่พงพันธุ์ของนางที่เหลืออยู่
그 발꿈치 정도
จะได้รับบาดเจ็บเพียงส้นเท้าเท่านั้น
상하는 내용에서 끝나게 될 것이라고.
แต่บัดนี้หญิงนั้นได้ปรากฏแล้ว ซาตานจึงโกรธแค้น
그러니 지금
และขุ่นเคืองอย่างมาก
사단이 분노할 만하죠. 여인이 지금 출현해 버렸으니까.
ก่อนที่หญิงจะปรากฏ ซาตานสามารถครอบครองโลก ตามใจชอบได้
출현하기 전에는
แต่ตอนนี้การหลอกลวงนั้นไม่ได้ผลอีกต่อไป
세상을 좌지우지할 수 있었는데 이제는 속일래야 속일 수도 없습니다.
ทำไมครับ
왜?
เพราะเรารู้ทุกอย่าง
다 알고 있으니까.
แล้ว โดยผ่านคำสั่งสอนของพระเจ้าพระบิดา
어떻게 진리를 변형시켰는지도
และพระเจ้าพระมารดา เราก็ได้ทราบแล้ว
아버지,
ว่า
어머니 하나님의 가르침을 통해서
ซาตาน เปลี่ยนแปลงสัจธรรมอย่างไร
익히 다 알고 있기 때문에
นี่ทำให้มันโกรธจัด
화가 날만하지요.
มันได้ปิดบังความ จริงจากมนุษย์มา
수세기 동안 아무도 모르게 이렇게
เป็นเวลาหลายศตวรรษ แต่ตอนนี้พระเจ้าทรงเปิดเผยทุกสิ่ง
감춰왔는데 드러내 버리시니까
คนเราก็มิต่างกันครับ
사람도 그렇습니다.
คนเหล่านั้นที่กระทำบาป
죄 지은 사람도
มักแสดงความไม่
너 이러이러한 죄 지었지 않느냐 하고
พอใจอย่างยิ่ง เมื่อมีคนกล่าวว่า
주위에서 얘기하면
คุณทำบาปเช่นนี้
굉장히 기분 나빠합니다.
และเช่นนั้น ทั้งๆที่พวกเขาเป็นผู้กระทำบาปจริงก็ตาม
죄를 지어놓고도 사단이 지금
ซาตาน กำลังตกอยู่ในสถานะโกรธแค้นเช่น
이런 어떤 분노의 상황 속에 있습니다.
นี้ เพราะผู้หญิงได้ ปรากฏแล้ว
누구를 보니까 여자의 등장을 보니까
ในทวีปแอฟริกา
아프리카 에서도
เรากล่าวว่า
어머니 하나님 믿 으시오.
จงเชื่อพระเจ้าพระมารดา ในเอเชียเราก็กล่าวว่าจงเชื่อพระเจ้าพระมารดา
아시아에서도 어머니 하나님 믿 으시오. 유럽에서도 어머니 하나님 믿으시오.
ในยุโรปก็เช่นกัน ประกาศว่าจงเชื่อพระเจ้าพระมารดา
전 세계가 지금 다 어머니 하나님 믿 으시 라고
ทั่วโลกต่างกำลังโห่ร้องให้มนุษยชาติทุกคนเชื่อพระเจ้าพระมารดา
외치고 있죠. 이사야 62장이 예루살렘 성벽의
ในอิสยาห์บทที่ 62 มีเขียนไว้ว่า
파수꾼들아
ท่าน
잠잠하지 말고
คนยามบนกำแพงเยรูซาเล็ม
매일같이 외치라고 했습니다.
เอ๋ยอย่าระงับเสียงเลย จงโห่ร้องทั้งกลางวันและกลางคืน
외치면 어떤 현상이 벌어지는가 하면
เมื่อเราโห่ร้อง จะเกิดอะไรขึ้น
사단이
ซาตานจะเป็นทุกข์ครับ
괴롭습니다.
ถ้าเปรียบเทียบกับร่างกายของมนุษย์ก็
사람으로 비유한다면
เหมือนกับอาการปวดหัว
우리의 통증이 옵니다.
ถ้าเป็นความเจ็บปวดเล็ก น้อยก็อาจทนได้อย่างไรก็ตามความเจ็บปวดนั้นมา
작은 통증은 견딜 수 있는데 여기서도 저기서도 뭐 온 세계가 지금
จากที่นี่บ้าง และที่นั่นบ้าง
야단법석이니까
เนื่องจากทั่วโลกกำลังครึกโครม
이건 뭐 견딜 수 없는 겁니다.
มันจึงทนไม่ไหว
분노해서
ซาตานจึง พยายามทำสงครามกับพงศ์พันธุ์ของ
여자의 남은 자손,
นางที่เหลืออยู่
하나님의 계명을 지키며
คือผู้ที่ ประพฤติตามพระบัญญัติและยึดถือคำพยานของพระเยซู
예수의 증거를 가진 그러한 사람들을 더불어서 싸우려고.
ศัตรูของ ซาตาน
사단의 원수는
คือผู้ชอบธรรมที่ยืนอยู่กับพระเจ้าครับ
하나님과 함께하는 의의 무리들.
ซาตานทำสงครามกับคนชอบธรรมเหล่านั้นอยู่เสมอ
사단이 자꾸
เนื่องจากพวก เขาไม่เห็นพ้องกันกับความประสงค์
대적하려고 하니까
ของซาตาน
사단과 뜻이 같지 않기 때문에
ซาตานจึงทำ สงครามกับพวกเขาอย่างต่อเนื่อง
사단이 자꾸 대적하려고 하는
คนชอบธรรมเหล่านี้มีลักษณะเฉพาะที่โดดเด่น
근데 그들을 보니까 특징이
คือพวกเขา ประพฤติตามพระบัญญัติ
하나님의 계명을
ของพระเจ้าอย่างซื่อสัตย์
열심히 지키고 있습니다.
พวกเขาถือรักษา
안식
วันสะบาโต
열심히 지키고
เทศกาล ปัสกาอย่างซื่อสัตย์
도 열심히 지키고
ทั้งยังสวมผ้าคลุมศีรษะ
머리에 수건도
เพราะนี่เป็นพระบัญญัติ
하나님의 계명이니까 꼭 써야 되고
ของพระเจ้าเช่นกัน พระคัมภีร์ได้
이런 상황 가운데 있는 사람들이
ยืนยันว่า ผู้ที่ประพฤติตามพระบัญญัติของ
여인의
พระเจ้า
남은 후손들,
คือพงศ์พันธุ์ ของนางที่เหลืออยู่
어머니 하나님의 자녀들이라는 이 사실을
และเป็นบรรดาบุตรของพระเจ้า พระมารดา
확인을 시켜주고 있는 것입니다. 오늘 또
ผ่านวันสะบา โต
창조주의 권능을 기념하는
วันระลึกถึงฤทธานุภาพของพระผู้สร้าง
이 안식일을 통해서
นี้ ขอให้เราประกาศข่าวประเสริฐเกี่ยวกับเยรูซาเล็ม
우리에게 영원한 생명수를 허락하시고
พระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์ ผู้ ประทานน้ำแห่งชีวิต
인류가 바라는 영원한 그 천국의 세계로
ให้แก่มวลมนุษยชาติ
이끌어 주시고 인도해 주실
และนำพวก เขาไปสู่แผ่นดินสวรรค์ที่นิรันดร์
예루살렘 하늘 어머니를 온 세상 만방에
ที่มนุษยชาติทั้งหลายได้ตั้งตารอคอย
더 힘써
ด้วยกันนะครับ
알릴 수 있는 여러분과 제가 꼭 되어야 되겠습니다. 아버지 하나님,
ขอให้เราฉาย แสงแห่งสัจธรรมเกี่ยวกับพระเจ้าพระบิดา
어머니 하나님에 대한 이 진리를 많이 또 비춰서
และพระเจ้าพระมารดาไปทั่วโลกเพื่อที่เราจะได้นำพามนุษยชาติไปสู่แผ่นดินสวรรค์
인류가 바라는 참 행복 가운데 진정한
ที่ซึ่งท่วมท้นด้วยความสุข
천국으로 만인을
ที่มนุษย์ทุก คนปรารถนาที่สุด
인도할 줄 아는 여러분과 제가 꼭 되도록 합시다.
เราต้องพร้อมที่จะอดทนต่อ
작은 아픔은
ความเจ็บปวดเล็กน้อย
우리는 각오를 해야 됩니다. 발꿈치를 상하게 하는
แม้เราอาจ ประสบกับความเจ็บปวดจากการที่ส้นเท้าของเราฟกช้ำ
아픔은 우리에게 있지만 끝내 영적으로는 세세토록
แต่พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะทรงประทานความปิติสุขนิรันดร์แห่งอาณาจักรสวรรค์แก่เรา
왕노릇하게 하시는 그러한 천국의 기쁨을 우리에게 꼭 주신다고
ที่ซึ่งเราจะครอบครองตลอดไปเป็นนิจ
약속을 해놓으셨습니다. 반드시 이루어진다는 것을
ขอให้เรา เชื่อมั่นว่าพระสัญญานี้จะสำเร็จอย่างแน่นอน
굳게 또 믿으시고 이 믿음 잃어버리지 마시고
ด้วยหวังว่า ครอบครัวแห่งสวรรค์ของเราทุก
아버지를 따라서
คน
어머니를 따라서
จะเชื่อฟังคำสั่งสอน
주신 교훈의 가르침을 따라서
และติดตามการทรงนำของพระบิดาและพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์อย่างมีพระคุณ
순종으로 그 길을 은혜롭게 또 따를 수 있는 우리 천국 가족
ผมขอจบคำเทศนาไว้เพียงเท่านี้
다 되주시기를 부탁드리면서 말씀 마치도록 하겠습니다.
ขอบคุณมากครับ
감사합니다.